วัสดีค่ะสวนเฮฮาการ์เด้นยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีครับประยุทธ์พาจวดครับมื้อนี้พาพี่น้องมาจอดอยู่ที่สวนสับปะรดสีเงินล้านครับตั้งอยู่ที่พัทยาครับ สวนด้านในสิเป็นยังไงมีวิธีการยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบพ้อกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ชื่อนุ้ยค่ะ เป็นเจ้าของสวนสับปะรดสีนะคะ อยู่ที่พัทยาค่ะ
ครับผมพี่นุ้ยครับบอกพิกัดหน่อยแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ตรงเลียบทางรถไฟนะคะอยู่ก่อนถึงตลาดน้ำสี่ภาคอะค่ะ
ครับ
เลียบทางรถไฟเลย มุ่งหน้าสัตหีบ
ครับ
จะอยู่จะอยู่เอ่อฝั่งเดียวกับตลาดน้ำสี่ภาค แต่ว่าจะอยู่ก่อนถึงตลาดน้ำสี่ภาคนิดนึงค่ะ
อ๋อครับพี่นุ้ยที่ผมเห็นนี่คือสับปะรดสีใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะสับปะรดสีค่ะ
โอ้โหพี่พอจะบอกได้ไหมว่าจำนวนต้นทั้งหมดนี่เท่าไหร่พี่กี่กระถางกี่ต้น
อ๋อ น่าจะหลายหมื่นอยู่นะคะ
หลายหมื่นอยู่ใช่ไหม
หลายหมื่นหลายหมื่นค่ะ เพราะแต่ละพันธุ์นี่ก็คือเกินร้อยสองร้อยทั้งนั้นเลยอะค่ะ แต่ส่วนมากจะเป็นพันธุ์นีโอนะคะเพราะ
ครับถ้าบ่าวยุทธถามว่าเป็นสับปะรดสีเงินล้านนี่ได้ไหมพี่
เงินล้านได้ไหม ก็ถึงอยู่นะคะ
ถึงอยู่นะ
<laughs> ถึงอยู่นะคะถึงอยู่ได้อยู่ค่ะ
ครับผม ครับผมวันนี้บุกถึงที่เลยครับพี่น้องวันนี้จะถามพี่นุ้ยว่า สับปะรดสีนะครับเลี้ยงอย่างไงดูแลอย่างไรนะครับมีการส่งออกอย่างไรนะครับการขยายพันธุ์อย่างไรเดี๋ยววันนี้บ่าวยุทธจะขออนุญาตนะครับพี่นุ้ยนะครับบอกกล่าวให้กับพี่น้องนะครับผมก่อนอื่นพี่นุ้ย
ได้
ที่มาที่ไปของสับปะรดสีนี่ความเป็นมาเป็นมันยังไงพี่
ความเป็นมาที่เราเริ่มทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เริ่มจากความชอบก่อนเลย
ครับ
เราไปเห็นที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งเขามีต้นอันเนี้ยเราก็เอ้ยทำไมมันสวยจังสวยดีก็เริ่มจากการศึกษาแล้ว
ครับ
ว่ามันคือต้นอะไรอ๋อมันคือสับปะรดสีแต่ต้นที่เราเห็นนะมันมีแค่ไม่กี่สายพันธุ์ไม่กี่ชนิด
ครับ ครับ ครับ
แต่พอเรามาศึกษาโอ้โหมันมีเป็นร้อยๆเลยอะ
เหรอ
ร้อยๆชนิดร้อยๆร้อยๆสายพันธุ์เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มจากการที่อ่ะ
ครับ
search แหละในอินเทอร์เน็ต
อื
สับปะรดสี
ม
search ตามสวนเริ่มไปที่สวนคนนู้นไปที่สวนคนนี้แล้วก็ลงมือทำ
ครับ ครับ
ลงมือทำก็คืออาจจะเริ่มจากไม้พื้นฐานที่คนทั่วไปเขาเล่นกันที่มันทำง่ายที่มันเป็นไม้สี
ครับ
เป็นไม้สับปะรดสีอะค่ะมันมีหลายสายพันธุ์
ครับ
มีทั้งหมดสามสายพันธุ์สามสี่สายพันธุ์เลยแต่ว่าที่เราทำอะเฉพาะที่นุ้ยทำอะนะคะจะเป็นพันธุ์นีโอที่จะเป็นพวกสีเป็นด่างเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เริ่มจากการที่เราศึกษาศึกษาแล้วก็ลงมือทำโดยการซื้อแม่พันธุ์เข้ามาซื้อมาทำพันธุ์ซื้อมาให้มันออกหน่อกระจายหน่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่พืชพื้นเมือง
มัน
ในประเทศเราใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่เหรอ
ต้นกำเนิดของมันเนี่ยรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะคะ จะอยู่ทางแถบแอฟริกา เพราะสับปะรดสีเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ อยู่แดดชอบความร้อน
ครับ
คือ เอารากออกไว้อะสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็ไม่ตายนะ
ครับ
มันไม่เหมือนพวกไม้ใบที่มันแบบว่าโอ้ฉันจะต้องปลูกในดินฉันจะต้องปลูกต้องต้องมีปุ๋ยนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสับปะรดสีปลูกในมะพร้าวสับอย่างเดียวจบ ดูแลไม่ยากเลยค่ะ
อ๋อ
ดูแลง่ายมาก แล้วก็ตายยากมาก ไม่รดน้ำเป็นอาทิตย์มันก็ไม่ตาย
ครับ
ค่ะ
แล้ววิธีการดูแลวิธีการเพาะพันธุ์เนี่ยพี่นุ้ยไปเอาความรู้มาจากไหนพี่
ก็จากการที่ไปสวนของคนที่เขาทำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วบังเอิญว่าจังหวะจังหวะดีด้วยค่ะ จังหวะดีไปเจอกับ สวนของคุณฉลอมอะค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นอาจจะเรียกว่าอาจารย์ที่สอนนุ้ยเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สอนทำแม้กระทั่งเจาะสอนเรื่องสายพันธุ์สอนการเลี้ยงไม้ทุกอย่างเลย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออาจารย์ฉลอมก็คือเขาก็อยู่พัทยาเหมือนกัน
ครับ
ก็คือได้อยู่ด้วยความที่อยู่พื้นที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ
ครั้งแรกที่เห็นสับปะรดสีในการที่เราไปท่องเที่ยวแล้วเกิดความชอบแล้วทำไมมันสามารถที่จะเปลี่ยนกลายเป็นธุรกิจได้ล่ะพี่
ก็เอาง่ายๆ ต้นไม้หนึ่งต้น อย่างต้นเนี้ยหนึ่งต้น
ครับ ครับ
แทงหนึ่งครั้ง แทงนั่นคือการทำให้มันเกิดหน่อ
ครับ
เพื่อที่จะขยายพันธุ์
ครับ
อย่างเราแทงหนึ่งต้นมันออกสิบหน่อ สมมุติเราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทมันออกมาสิบหน่อ
ครับ
สิบหน่อเท่ากับตกต้นละสิบบาทเองนะคะ
ครับ
แล้วก็แทงไปเรื่อยแทงไปเรื่อยมันก็ไม่มีต้นทุนแล้วอะเราแค่ตั้งมันไว้เฉยๆแค่เนี้ย เหมือนออกดอกให้เราดอกเบี้ยให้เราทุกวัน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 
อ๋อ
ทุกวันฝากเงินธนาคารคุณฝากล้านหนึ่งคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่บาทต่อปี
ครับ
แต่เนี่ยมันออกให้คุณทุกวันยิ่งมันดีกว่าฝากธนาคารอีกมันเป็นดอกเบี้ยแบบสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครับผม
อันนี้แหละคือแนวคิดที่เริ่มเริ่มคิดว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรที่ทำให้เราทำเงินได้ขนาดนี้ แทงครั้งหนึ่งได้สิบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยแทงสิบได้ร้อย
ครับ
อ่ะไม่มีต้นทุนแล้ว
ครับ
ร้อยนั่นคือกำไรล้วนๆ
โอ้โหฟังแล้วขนลุกพี่น้อง
<laughs>
<laughs> แล้วทำมากี่ปีแล้วครับพี่นุ้ย
อันเนี้ยเข้าปีที่สามค่ะ
ปีที่สาม
เข้าปีที่สาม
ครับผม
เข้าปีที่สามแล้วก็ตอนแรกตอนแรกที่ทำก็เอ่อ ลงทุนอย่างเดียวเลยนะลงทุนลงเรือนลงทุนต้นไม้ลงทุนลงทุนลงทุนแต่ผลผลิตมันจะจะตอบรับกลับมาช่วงปีที่สามที่สี่นี่แหละเริ่มมี
เหรอ ครับ อืม
คนซื้อเริ่มแบบโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเริ่มแบบส่งออกมาเลเซียส่งออกเวียดนามส่งออกสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วแต่แต่ละสวนแต่ถามว่าในเมืองไทยอ่ะมีสวนสับปะรดสีเยอะไหมมีหลายหลายสวนค่ะซึ่งแต่ละสวนก็คือทำทำไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ ครับ
บางสวนอาจจะขายต้นเต็มฟอร์มต้นสวยแต่ของนุ้ยไม่ใช่
ครับ
คือนุ้ยอาจจะมีขายหน่อบ้างขายเต็มฟอร์มบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่ว่ากลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่ม พ่อค้าแม่ค้าเขาจะเลือกขายแบบไหน
อ๋อพี่นุ้ยแล้วมันสามารถทานผลได้ไหม
ไม่มันไม่มี <chuckles> มันเป็นไม้ดอกไม้ประดับค่ะมันไม่ใช่ไม้มันไม่ใช่ที่กินค่ะเป็นไม้ดอกไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีผลเหรอ เอาเหรอ ครับ พี่นุ้ยถ้าวันนี้บ่าวยุทธแล้วก็พี่น้องอยากเขาเรียกว่าอยากทำเขาเรียกเขาเรียกฟาร์มไหมหรือว่า
เรียกเป็นสวนดีกว่าค่ะ
เรียกสวนอ่ะถ้าเกิดอยากทำสวนสับปะรดสีเนี่ย บ่าวยุทธต้องทำยังไงก่อน
ชอบไหมก่อน
อันดับแรกคือชอบ
ชอบไหมก่อน
อ๋อเหรอ
ถ้าคุณไม่ชอบอ่ะอย่างทำสวนอ่ะ มันไม่ได้ทำงานในออฟฟิศที่คุณอยู่ในห้องแอร์
ครับ
คุณอยู่ในออฟฟิศในห้องแอร์คุณได้เงินเดือนละหมื่นห้าแต่คุณตากแดดอยู่ตรงนี้คุณได้เงินเดือนละเดือนละแสน
ครับ อ๋อ
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณชอบไหมถ้าคุณชอบคุณตากแดดได้คุณทนร้อนได้คุณทำได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณแบบโอ๊ยร้อนฉันอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
โอ๊ยฉันเที่ยงแล้วแดดมันร้อนฉันตัวดำฉันอยู่ไม่ได้
ครับ
ก็ทำไม่ได้
โอ้โห นี่ <laughs> นี่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง
<laughs>
พี่นุ้ยและพื้นที่ของเราที่ทำสับปะรดสีทั้งหมด ตอนนี้ที่บ่าวยุทธมองเห็นนี่ กี่ไร่ครับพี่
ถ้า ถ้าเป็นโรงเรือนที่ที่ทำสับปะรดสีอย่างเดียวตอนนี้น่าจะประมาณห้าไร่แล้วค่ะ
ห้าไร่
แต่เริ่มจากแค่สองงานนะคะ
แค่สองงาน
ใช่
อ๋อครับ
เริ่มจากแค่สองงานคือซื้อแม่พันธุ์เข้ามาช่วงที่แบบสองงานเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ผลผลิตมันก็ออกมาจนกระจายมาเป็นถึงห้าไร่เนี่ยค่ะ
ที่นี่ก็คือตั้งแต่เลี้ยงดูแลเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เองทั้งหมด
ใช่ค่ะ
รวมถึงส่งออก
ส่งออกด้วยแพ็คเอง
ครบขบวนการเลย
ใช่ค่ะ มีมีทั้งแบบว่าส่งตลาดบางใหญ่
อ๋อ ครับ
มีเจ้าของสวนมารับเองมีทั้งส่งทางออนไลน์
ครับ
มีหมดค่ะ
ครับผม
ทำเงินได้ทุกช่องทางเลย
ครับผม
ค่ะ มีกลุ่มของคนรักสับปะรดสีที่จะมีลูกค้ามา หรืออาจจะเป็นไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำเงินได้ทุกช่องทางเลย
ครับ
ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณทนร้อนทนแดดได้ไหม
อ๋อ คำถามสุดฮอตเลยพี่นุ้ย ทำแบบนี้แล้วจะไปขายที่ไหน
บางคนอาจจะมองว่า เออมันขายได้เหรอ
ใช่
มันขายใคร
ใช่
แต่เอาจริงๆนะ ทำไม่เคยทันเลย
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ในพื้นที่ห้าไร่นี่นะที่มองอยู่นี่นะ
<laughs> ทำไม่เคยทันค่ะ ทำไม่เคยทันและทำไม่เคยพอ
โอ้โห
โตไม่ทันละหนึ่ง อย่างที่อ่ะอย่างอย่างที่เห็นอย่างเงี้ยเต็มเต็มเงี้ย
ครับ
ส่วนใหญ่มีคนจองแล้วนะคะ
เอาเหรอฮะ
มีคนจองแล้ว
เอาทำไมเขาไม่ถึงไม่เอาไปล่ะพี่นุ้ย
ก็เพราะว่ามันยังไม่เต็มฟอร์มที่เขาต้องการ
อ๋อ
หรือว่ายังไม่ได้ในไซส์ที่เขาต้องการ แต่เขาจองตั้งแต่รุ่นเนี้ยเขาจองแล้วอ่ะออกสี
ครับ ครับ ครับ
ส่งเลยนะ
ครับ
ขายไหนได้บ้าง ต่างประเทศได้มาเลเซียได้
ครับ
มาเลเซียไม่ใช่ว่าส่งชิปปิ้งข้ามประเทศหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
อืม ครับ
เราสามารถส่งไปรษณีย์ไปทางเอเจนต์ เอเจนซี่เขาจะมีเอเจนซี่รับอยู่
เอาเหรอ
อ่ะส่งไปมาเลเซีย ส่งไปเวียดนาม ส่งไปสิงคโปร์ อ่ะแล้วก็ส่งทางไปรษณีย์จะมีส่วนนู้นส่วนนี้มารับ
อืม
มีกลุ่มลูกค้าที่เขาชอบสับปะรดสี
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนอย่างเช่นมีเอเจนซี่คืออย่างเช่นบ่าวยุทธ อ่าเปิดเพจขึ้นมา
<laughs>
เปิดแบบฟอร์มขึ้นมา แพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วก็ขาย
ค่ะ
แล้วก็มาเอาที่สวนพี่นุ้ยอย่างนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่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 
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็
ครับ
อ่าสวนด้วยกันเองอย่างอย่างสมมติเมืองไทยมันมีหลายสวนใช่ไหมคะ
ครับ
เขามียอดออเดอร์สั่งมาเขาไม่พอเขาก็มาพ่วงกับเราอย่างเงี้ยก็ก็คือช่วยเหลือกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผม
มีส่งอินเดียก็มีอย่างอาจารย์ที่นุ้ยเคยที่กล่าวไปข้างต้นอ่ะอาจารย์อาจารย์ฉลอมอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็มีส่งอินเดียส่งทีสามพันห้าร้อยต้นส่งก็คือ
ครับ
เดือนเดือนหนึ่งก็รับเป็นเป็นล้านก็มีนะคะ ใช่ค่ะ
คำถามนี้มีคนอยากฟังมากเลยพูดเบาๆก็ได้พี่นุ้ยเดือนเดือนหนึ่งของเรารับเท่าไหร่พี่
รับเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันละประมาณเกือบสองหมื่นหมื่นสองหมื่น
โอ้โห
ต่ำสุดก็ประมาณห้าพัน ต่อวันนะคะในช่วง
ต่อวัน
ต่อวัน
โอเค
อาจจะไม่ได้ทุกวันแต่แต่ว่าอายี่สิบวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมเอาล่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ขออนุญาตให้พี่นุ้ยพาพี่น้องไปเยี่ยมชมขั้นตอนของสวนสับปะรดสีของพี่นุ้ยนะครับว่ามีขบวนการยังไงบ้างทำยังไงบ้างแล้วก็พาชมสวนว่ามีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะแล้วฟอร์มแบบไหนที่จะนำส่งแล้ววิธีการนำส่งนำส่งยังไง
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหมครับพี่ได้เนาะงั้นเชิญพี่นุ้ยเลยครับไปทางไหนก่อนฮะ
ทางนู้นเลยค่ะ
ไป อันนี้คือแปลงที่เราพักไว้ใช่ไหมพี่นุ้ย
อันนี้คือแปลงที่เป็นสี่นิ้วค่ะสี่นิ้วสี่เอ่อขึ้นห้านิ้วแล้วหมายถึงว่ารอรอที่มันจะใหญ่แล้วค่ะรอที่มันจะใหญ่อันนี้คือไซส์ที่ที่กำลังรอใหญ่
ครับ ครับ อืม
ยังไม่ใหญ่
ครับ
ถ้าใหญ่แล้วจะเป็นไซส์นี้
ไหนพี่ อุ๊ยแต่มันสวยนะพี่นุ้ยเนาะ
เนี่ยใหญ่แล้ว
อ๋อพี่นุ้ยลองลองเทียบให้พี่น้องดูดิ
อ่ะ
อันนี้คือนี่คือตัวที่ต้นที่จะเอาฟอร์มฟอร์มให้มันใหญ่
ที่มันกำลังจะขึ้นมาเป็นอันนี้
เหรอ
อันเนี้ยเป็นลูกบอลเลยเห็นไหมคะ
เออใช่ใช่ใช่
เป็นลูกบอลเลยเนี่ยเนี่ยสวยแล้วเนี่ยสวยแล้วอันนี้คือกำลังขึ้นมา
ครับ สมมติเราขายเราขายตัวไหนพี่พี่นุ้ยเราขายต้นไหน
แล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยค่ะเพราะส่วนอย่างส่วนนุ้ยอ่ะไซส์นี้ลูกค้าก็เอาไปหมดแล้ว
เอาเหรอ
อันเนี้ยสายพันธุ์เนี้ยขายดีมากทำไม่เคยทานเลยนะคะ
เหรอ
ทำไม่เคยทานเลย
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ต้นเล็กกับต้นใหญ่อันไหนราคาแตกต่างกันไหม
อันนี้อันนี้อันนี้จะราคาสูงกว่าแต่ว่าเราก็เป็นเหมือนเราเป็นสวนขายส่งด้วยอะค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ขายปลีกเราก็ขายนะเป็นสวนขายส่งด้วยแล้วก็จะห้าสิบต้นขึ้นไปก็จะได้ราคานี้แต่ถ้ามาซื้อปลีกก็จะอีกราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องราคานี้เราต้องคุยกันหลังไมค์เพราะว่าแต่ละสวนขายไม่เท่ากัน <laughs> ได้ค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ โอเคได้ครับ แล้วพี่นุ้ยเริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นในการลงทุนครั้งแรกเนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่ พอจะบอกเป็นคร่าวๆได้ไหมเผื่อบางทีพี่น้องบอกอยากมีเงินสักก้อนหนึ่ง เริ่มทำเยอะเลยไหมหรือว่าทำทีละน้อย
ถ้า ถ้าสมมติถ้าสมมติอ่าเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่เยอะ
ใช่ครับ
เราเริ่มแค่หมื่นสองหมื่น
อ๋อ
ทำไปเรื่อยๆทีละละสายพันธุ์อย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะใช้ระยะเวลาในการทำนานหน่อย
ครับ
แต่ก็หมื่นสองหมื่นก็ก็พอก็โอเคแล้วนะหมื่นถึงสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่อยๆทำไปแต่ถ้าอย่างคุณมีกำลังทรัพย์
ครับ
มีกำลังเงินที่จะซื้อต้นแม่พันธุ์เยอะๆ
ครับ
ก็ลงไปเลยแสนสองแสนคุณได้กลับคืนมาแน่นอน
อืมแน่นอนนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไปยังไง
ใช่ค่ะ ทางนู้นเลยค่ะ
อันนี้มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะพี่นุ้ย
อุ้ยเป็นร้อยได้นะคะ
สวนพี่นี่นะ
ใช่ค่ะเป็นร้อยเกือบร้อยมันก็ถึงร้อยได้ค่ะ
แล้วเรามี แล้วเรามีวิธีการผสมข้ามสายพันธุ์ไหม เราทำเองไหม
เขาเรียกว่าการผสมเมล็ด
เหรอ
ซึ่งนุ้ยขี้เกียจทำ
แต่ก็ทำได้
แต่ทำได้
อ๋อ
คือก็ต้องมานั่งเคลียร์ดอเคลียร์เมล็ดซึ่งมันยุ่งยากอะสำหรับนุ้ยอะนะนุ้ยแทงอย่างเดียวแทงให้มันเกิดเป็นไอ้นั่นอย่างเดียว
ครับ ครับ อืม แทงอย่างเดียว
แทงอย่างเดียวแทงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันพี่นุ้ยจบพืชศาสตร์ปะเนี่ย
<laughs> ไม่ค่ะจบนิเทศศาสตร์วารสาร
จบอะไร <laughs> ตรงสายไหม
<laughs> ไม่ตรงค่ะ <laughs> จบนิเทศศาสตร์วารสารค่ะ
<laughs> เออ นะครับ ไปเดี๋ยวให้พี่นุ้ยพาไปเลยครับ
ต้องไปทางนู้นค่ะ
แล้วแนวความคิดตรงนี้พี่นุ้ยใครเป็นคน เริ่มคิด
แฟนค่ะ
แฟน
ค่ะ แฟนเป็นคนที่เขาชอบต้นไม้อ่า
อืม ครับ
ชอบต้นไม้ ชอบการเกษตร
ครับ
ชอบอะไรพวกเนี้ย เพราะเขามองว่ามันสบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนแรกไม่ได้คิดจะทำใหญ่ขนาดนี้แต่ผลผลิตมันออกมาเยอะเอง
แล้วฮะ อ๋อ <laughs> อ๋อ
<chuckles> ใช่ค่ะ ไม่ได้คิดจะทำใหญ่ขนาดนี้ คิดแค่ทำว่า เออ ทำแค่เล็กๆ เป็นงานอดิเรก เป็นรายได้เสริมที่จะเข้ามา แต่พอมัน
ครับ
พอมันแทงไปแล้วอะ
ครับ
ทำให้มันเกิดผลผลิตอะมันเยอะ
ตอนทำใหม่ๆพี่นุ้ยมีความกังวลใจไหม
กังวลค่ะ
กังวลยังไงพี่
แฟนบอกว่าทำเลย
อ่า
เชื่อสิมันขายได้ นี่นี่นู่นนั่นนั่น
ครับ
พอมันออกมาเยอะ เฮ้ย จะขายใครวะ
เออ
จะขายใครเนี่ย
ตอนนั้นหาตลาดหรือยัง
อย่าง ตอนนั้น
อ้าว
ตอนนั้นแค่แบบคุยใน Facebook มีกลุ่มใน
ครับ
Facebook ก็เข้าไปในกลุ่มเขา ซื้อขายสับปะรดสี กลุ่มซื้อขายสับปะรดสีไทยแลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีโพสต์ขาย มีเขาเออเขาขายกัน เออ มันก็ขายได้เนาะ
อื
แต่เราทำมาปีหนึ่งแล้วอะ
ม ครับ
เรายังขายไม่ได้เลยอะ
เอาเหรอ
เราทำยังไงดี เริ่มเกิดความเครียดแล้ว
ครับ
เอ๊ะ ฉันจะขายยังไงดี
ครับ
แต่เราก็ไม่ลด เขาเรียกความพยายามของเราอะที่จะโพสต์ขายไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ อืม
สุดท้ายแล้วมันขายได้เอง
จำได้ไหมว่าลูกค้าท่านแรก
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ค่ะ <chuckles> จำไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> เอ่อหรือว่าจำได้ไหมว่าต้นแรกที่เราขายไปเนี่ย
เพราะว่าทุก ต้นที่โชว์เมื่อกี้นี้เลยค่ะ
เอาเหรอฮะสีเมื่อสักครู่นี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเป็นต้นที่ทำเงินมาตลอดเลย
ครับ
แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวมาทางนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกันนะพี่น้อง สับปะรดสีเงินล้านนะครับ
<chuckles> นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโรงแม่พันธุ์ทั้งหมด ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้น
แยกกันจาก
ใช่ค่ะ โรงแม่พันธุ์ก็คือโรงไม้ที่เราเจาะแล้ว
อ๋อ
แตงแทงแล้ว
ครับ
ตายแล้ว มันจะมี
ครับ
แบบนี้ค่ะ อ่า เนี่ย หน่อออกมาให้เราเห็นไหมคะ นี่คือแม่พันธุ์ นี่คือผลผลิต
ครับ
ของมัน ถามว่าทำยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
มันจะต้องทำแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวอยู่สิไปเจาะให้เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องได้ เรียนรู้หรือพี่น้องอยากมาชมสวนพี่นุ้ยก็ได้ครับนี่ ป๊าดพี่น้องมึง
เอ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มันต้องหาไม้แหลม
ครับ พี่นุ้ยไอ้ต้นที่เขาจะพร้อมที่เป็นต้นพันธุ์เนี่ยต้องมีอายุเท่าไหร่ยังไงไหม
มีค่ะ
แล้วฮะ
สะ เอ่อ อย่างต้นที่พร้อมจะเป็นแม่พันธุ์ ก็คือต้นที่กำลังเป็นสาว
ครับ กำลังเป็นสาว
กำลังเป็นสาว ไม่แก่เกินไป
ครับ
ถ้าแก่ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีลูกยาก
อืม
ออกลูกให้น้อย
อ๋อ
เหมือนคนนี่แหละค่ะ โค
เราสังเกตยังไงต้นที่เขาเป็นสาว
อ่า ชั้นใบจะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวไปอธิบายตรงลงลงนู้นได้ไหมคะอันนี้เอาเป็นแค่แม่พันธุ์ก่อนเนาะ
มีไหมพี่ โอเคได้ได้ครับ ได้ฮะตอนนี้คือเราจะมาแทงใช่ไหมพี่
ใช่แต่หาไม้แหลมไม่เจอเดี๋ยวกันนะคะ <laughs> ต้องหาไม้แหลมก่อน
ศัพท์ที่บอกว่าในการหาไม้แทงเนี่ยหรือว่าเราจะแทงเนี่ยคือเราจะทำอะไรเขาพี่
ไม้เสียบลูกชิ้น
ครับ
หนึ่งไม้นะคะ
ครับ
แล้วก็เอาแทงลงไปกลางยอด
ครับ
อันนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวหนูไปหาไม้แหลมแป๊บเดียวค่ะ
ได้ฮะ
ค่ะ ฝากติดตามนะคะสวนเฮฮาการ์เด้นสับปะรดสีด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเข้ามาดูเข้ามาศึกษาค่ะ สามารถเข้ามาได้ที่สวนเฮฮาการ์เด้นนะคะ ติดเลียบทางรถไฟก่อนถึงตลาดน้ำสี่ภาคค่ะ แล้วก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ สอง หก เจ็ด หก เก้า ห้า แปด ทางเรานะคะ ถ้าเกิดอยากเข้าไปดูในเพจ หรือว่าเข้าไปชมในเฟซบุ๊กอะค่ะ ก็คือ เอ็น ยู เอ็น ยู ไอ แล้วก็ เอ็น ยู เอ็น ยู ไอ ค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะ